ร้านค้าเตรียมพร้อมกันนะครับ ถุงเงินเนี่ย ต้องเตรียมพร้อมอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เป็นเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยอาจจะใช้งานถุงเงินไม่ได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะฮะก่อนที่เราจะสแกนหรือรับสแกนจากลูกค้านะครับ เราเนี่ยต้องอัปเดตเวอร์ชันถุงเงินให้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับผมบังริดหรือ Ridshare นะฮะวันนี้จะมาบอกว่าก่อนที่เราเนี่ยจะเริ่มใช้นะฮะ เอ่อแอปถุงเงินนะครับ เพื่อที่จะรับการจ่ายเงินจากลูกค้านะครับ ผมนะให้ทุกท่านนะครับเข้าที่ App Store นะฮะหรือ Play Store นะครับ ถ้าใครที่ใช้ Android นั่นเองนะฮะแล้วหลังจากนั้นครับเราก็พิมพ์เข้าไปที่ถุงเงินนะครับ ผมนะกดไปเลยนะเดี๋ยวมาให้ดูนะครับ ตรงนี้ฮะถุงเงินครับ นะฮะกดไปที่ App Store นะครับเมื่อกี้แล้วก็ค้นหานะครับ นี่คือบังริดสาธิตในกรณีที่ใช้เป็น iPhone นะครับผมอ่ะพิมพ์ว่าถุงเงินครับนะถ้าเป็น Android ก็เหมือนกันนั่นเองนะฮะพิมพ์ว่าถุงเงินครับผมกดไปเลยตรงนี้ฮะกดไปเลยครับผมพิมพ์แล้วเนาะกดไปแล้วฮะนี่ฮะตอนนี้อ่ะมันขึ้นคำว่าเปิดแล้วนะครับ ถ้าขึ้นคำว่าเปิดอย่างนี้ฮะแสดงว่า เราบังริดเนี่ยอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะเพราะเมื่อกี้บังริดอัปเดตไปแล้วนะ อ่ะ นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วครับถามว่าเวอร์ชันล่าสุดมีอะไรใหม่ไหมก็บอกเนี่ยรองรับโครงการคนละครึ่งเฟสสามเพิ่มกำลังซื้อยิ่งใช้ยิ่งได้ครับแล้วก็ปรับปรุงเมนูรายการวันนี้สรุปยอดย้อนหลังนะครับผมนะมีสองอ่ามีสองส่วนนะครับที่เขาเพิ่มมานะครับผมนะสำหรับคนที่เอ่ออัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะเวอร์ชัน ในที่นี้คือเป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่งศูนย์จุดศูนย์ นั่นเองนะครับผมนะเป็นเวอร์ชัน สามจุดสิบ นั่นเองนะฮะโอเคครับเราก็กดเปิดเข้าไปเลยครับผมนี่เรียบร้อยฮะรอสักครู่นี่ฮะเรียบร้อยครับนะเราก็สามารถใช้ได้นะครับคนละครึ่งเพิ่มกำลังซื้อนะครับแล้วก็ คิว อาร์ พร้อมเพย์นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็น โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับนะฮะแต่ว่า เมื่อกี้นะฮะก่อนที่บริจะเข้ามานะบริลองกดเข้าแล้วเนาะคือของเพื่อนๆนะฮะถ้าหลังจากอัปเดตแอปถุงเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไม่มีสีนะครับนะมันอาจจะเป็นสีใสๆนะครับตรงนี้นะไม่ว่าโครงการคนละครึ่งหรือว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับให้เรากดตรงนี้ได้เลยฮะกดไปที่โครงการคนละครึ่งได้เลยนะและหลังจากนั้นมันก็จะมีให้เราเนี่ยยืนยันนะครับหรือว่ายอมรับเงื่อนไขนะครับเราก็กด เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเราก็กดเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับแล้วเราก็กดยืนยันยอมรับเงื่อนไขไปเลยนะครับผมนะฮะแค่นี้เราก็สามารถที่จะการชำระการจ่ายเงินจากลูกค้าได้แล้วนะครับผมนะฮะ โอเคนะฮะแค่ยืนยันแค่อัปเดตแอปให้เป็นล่าสุดนะครับแล้วเราก็สามารถใช้งานได้นะสำหรับวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นั่นเองนะครับผมถ้าหากใครมีคำถามสงสัยยังไงนะก็สามารถที่จะสอบถามบังริดในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นั่นเองนะครับวันนี้บังริดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค ปอก